สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเอาชีวิตรอดนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ของ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า นะ เป็นของมือถือนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดที่ระบบดีเลย เข้ามานะครับ อยู่ตรงนี้นะทุกคน ทุกคนก็พิมพ์แต่แป๊บนึง เสียงเกมจะดังไปแล้ว โอเค ประมาณนี้ นะครับให้ทุกคนทับ ไอ จี นะครับ แล้วก็รหัสเข้ามาครั้งแรกนะ แล้วครั้งที่สองนะครับ ก็นี้ แล้วก็รหัส รหัสนี้อะไรก็ได้ที่จำได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวรีวิวก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง อะไรประกาศคืออัปเดต Skyblock นะครับ เอ่อ กับกระเป๋าส่วนตัวทับ H นะครับ ทับ H หนึ่ง นี่กระเป๋าส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีเลือกฉายา แล้วก็เลือกเพศนะครับ เราจะไม่เลือกนะ เพราะเราโหดเกินอะไรเงี้ย อันนี้คือ Wi-Fi นะครับ ซื้อบินได้ แต่ผมขอไม่ซื้อเปลืองนะครับ มีของฟรีก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือพร้อมเอาชีวิตรอดเลยนะฮะ เก็บของฟรี อันนี้คือที่เก็บของสำหรับแบบผู้เล่นใหม่ ที่แบบไม่ต้องเติมอะไรนะ โอเค สมุดนี้มันทำอะไรได้วะ กดคลิกขวา คลิกขวาแล้วมันก็จะมีอันนี้บอก กฎของเซิร์ฟเวอร์นะ นี่ของฟรีกดฟองน้ำเหรอ อันนี้คือปั๊มเงินได้เลยเนี่ย ใคร auto click แล้วกดค้างไว้อย่างเงี้ย ทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย สบายบือสะดือโบ บอกตรงนะครับ ตรงนี้คืออัปเกรดนะครับ สามารถอัพได้ แล้วก็มี map Skyblock นะครับ แล้วก็มี warp นะ warp ก็จะเป็น ยู ไอ นะครับ ก็จะคลิกได้แบบนี้เลยนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้คือระบบดี ผมไม่ได้อวยด้วยว่า แค่แหละไปทำงานนะครับ คลิก แต่ผมขอไม่ไปแล้วกันนะฮะ ไปดีกว่า ทำไมไปไม่ได้อะ โอเคมาละ อันนี้คือมันนี่หาเงินนะครับ เราลองไปดู เอ่อ อ๋อ คือเราต้องมาฆ่าวัวนะครับ จุดเกิดวัว เนี่ยฆ่าหมู เอ้ย กดเพื่อฆ่าหมูอ่ะ อ๋อ คือกดได้ทุกหนึ่งนาทีเหรอ โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ โอเค ซับสปาว ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันต่อนะครับ นี่คือ buy enchant นะครับ สามารถ อันนี้คือ buy เอฟ ไอ เอ็กซ์ ก็คือซ่อมของนั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้คือยศนะครับ ราคายศก็คือถูกเลยนะ ยูทูบเบอร์แค่ห้าสิบซับเองนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับยศนะฮะ ถือว่าถูกเลยนะครับ มีท็อปต่างๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถมาดูกันได้นะครับ โอเค ผมว่าผมจะมาแบบแป๊บแป๊บเดียวนะ คลิปนี้ก็คือรีวิวแบบรวดเร็วทันใจที่ให้ครบทุกอันนะครับ ตรงนี้คือ Buy Protect นะครับ แล้วก็มีสุ่มของด้วยนะฮะ ลองซื้อมาดิ สามอัน Yellow สามอันได้แบบได้ครบแบบของดีทุกอันนะบอกตรง อันนี้ก็สามารถได้พวกนี้นะ แต่มันก็ไม่มีเกลืออยู่แล้วนะครับ จากเซิร์ฟนี้ อันนี้คืออะไร เซต เซตแร่เหรอ สามวอล คือไอ้พวกเงินเนี่ยทุกคนไปปั๊ม ปั๊มเงินได้นะ เออ ที่ผมกดฟองน้ำให้ดูนะครับ อันนี้ ไม่มีอะไรละนะครับสำหรับ พวกนี้นะครับ สกายบ็อกก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะ นี่คือต่อสู้ เอ่อ อ่ะ เราไปดู map ธนาคาร อ๋อ map ธนาคารก็จะมีแบบแค่นี้นะครับ คือมันตันๆเลยนะ เหมือนว่าเรามาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดู map map ต่อสู้ ส่วนเรื่อง map เอาชีวิตรอดมันก็เหมือนกันทุกเซิร์ฟนะ โอเค ไป ชึบ เอ่อ เราจะไป map ต่อสู้ครับ ชึบ ไม่ ขึ้นบนครับ โอ้ map ต่อสู้ก็จะเป็นโล่งๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับสำหรับ map ต่อสู้ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็ ไอ พี ใต้ล่างนะครับ บ๊ายบาย ตัวคอมเมนต์ด้วย